สวัสดีค่ะลูกค้า แปลงนี้เปิดใหม่นะคะ เราเปิดใหม่อีกแปลงล่าสุดนะคะ พื้นที่ เรายังปรับพื้นที่หรือว่าไถให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกอยู่นะคะ แต่ว่าเรามีแปลงต้นแบบให้ชมนะคะ ทางโครงการเราทำจริงนะคะทำถนนเข้าถึง น้ำขยายเขตผ่านหน้าแปลง แล้วก็ไฟฟ้าเราก็จะ เชื่อมจาก เสานี้นะคะ เข้ามาในแปลงนะคะ โดยที่เราจะตั้งหม้อแปลงใหม่นะคะ เพื่อขยายเขตเข้าไปข้างใน ให้ลูกค้านะคะ ตามแนวเส้นถนน ช่วงนี้เราจะทำถนนผ่ากลางช่วงนี้นะคะ ค่ะ ไปจนสุดนะคะ ตามแนวถนนนะคะ เราแบ่งมีอยู่2ขนาดนะคะ แบ่งขายนะคะ ช่วงนี้จะเป็น2ไร่นะคะ2ไร่ด้านหน้า ติดคลองนะคะ สุดเขตธงแดงนะคะ เรามีผังให้ชมนะคะ ในขณะที่ช่วงเราปรับถนนพื้นที่นะคะ ในพื้นที่ยังไม่ได้เรามีผังให้ชม โครงการเราปิดไวนะคะ ปิดไวนะคะ แต่ละเฟสแต่ละโครงการ เพราะว่าราคาเราเริ่มต้นที่ราคาไม่แรงนะคะ1ไร่จะอยู่ที่ 250,000 บาทนะคะ ลูกค้า เฟสนี้นะคะ จะอยู่ที่ ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ปักหมุดเข้ามาได้นะคะ ปักหมุดที่ว่าการอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็โทรติดต่ออำพรได้นะคะ เพื่อนัดชมที่นะคะ แต่ละโครงการปิดไว แล้วก็เริ่มต้นมี2งานนะคะ 160,000 บาทนะคะผังรายละเอียดเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถมาชมที่จริงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพา เดินดูตามแนวเขตนะคะ แต่ว่าเรายังปรับพื้นที่ไม่ได้ ก็คือให้ชม เปรียบเทียบกับผังได้นะคะ อันนี้คือพรเดินเลาะมาตามเขตแดนของที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ จะเป็นคะนา ของเราจะทำถนนช่วงนั้นนะคะ ผ่ากลางนะคะ พยานเสาไฟฟ้านะคะค่ะ ก็จะตี2ผังฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาฝั่งนู้นนะคะ หน้ากว้างของแต่ละแปลงสวยงามนะคะ สวยงามไม่ต่ำกว่า30 เมตรนะคะ หน้าไม่แคบนะคะ สวยงาม ปิดไวไปไวราคาไม่แรงนะคะ ราคาคุณสามารถต่อรองหน้าแปลงได้นะคะ ต่อรองหน้างานได้นะคะ บรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวถ้าเราทำถนนเข้ามาให้เห็นชัดเจนลูกค้าจะ เห็นเป็นอาณาเขตก็จะสวยงามไปอีกแบบ แต่ราคาแบบนี้เราปิดไวนะคะ โครงการเราก็มาชมมาคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Ain't nobody stopping.